จากประธานที่ปรึกษาคณะการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม จากหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย สู่วันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แพทองธาร ชินวัตรค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านนายกรัฐมนตรี ท่านสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่านที่อยู่ณที่นี้และที่รับชมอยู่ทางบ้าน พี่น้องประชาชนที่รับชมไลฟ์สดอยู่ณขณะนี้ พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ดิฉันต้องขอขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่านที่มอบความไว้วางใจให้กับดิฉัน ได้มาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่เป็นเพียงการส่งต่อภารกิจทางด้านอุดมการณ์ค่ะ แต่เป็นการเชื่อมความเชื่อมั่น ความมั่นคง ความศรัทธา เชื่อมการต่อสู้ของทุกคนเข้าด้วยกันอีกครั้งค่ะ ในฐานะของพรรคเพื่อไทย เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆค่ะ เราเป็นพรรคการเมืองที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และเราก็ยังเป็นพรรคการเมืองที่ถูกกระทำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเช่นกัน ดิฉันนะคะ เติบโตมาในอยู่ในแวดวงของการเมือง ได้สังเกต ได้ใกล้ชิด ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายค่ะ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร คุณพ่อ ที่ทำให้ดิฉันได้เห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงอุดมการณ์ของท่าน และทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ ได้ใกล้ชิด และที่สำคัญได้เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญของดิฉันในการดำรงชีวิตค่ะ ดิฉันรู้ดีค่ะว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆ โดยเฉพาะบริบทของการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆวัน แน่นอนค่ะ ดิฉันมั่นใจว่าเรามีบุคลากรที่มีความสามารถสั่งสมประสบการณ์มาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นไทยรักไทย จนถึงเพื่อไทยในปัจจุบัน เราจะทำพรรคเพื่อไทยให้พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งเช่นกันค่ะ จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ทีมคณะบริหารของพรรคเพื่อไทยทีมใหม่นี้จะต้องถอดบทเรียน ทบทวนการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เพื่อทำให้ดีขึ้น เพื่อที่จะนำพรรคเพื่อไทยของเราให้กลับไปยืนอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนในฐานะพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้งอย่างยั่งยืนค่ะตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมา ภายใต้รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐา ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วค่ะว่าการตัดสินใจจัดตั้งรัฐบาลในวันนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการลดค่าค่าไฟค่าน้ำมันการปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเป็นยี่สิบบาทตลอดสายที่เริ่มทำขึ้นแล้วในบางสายการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญการให้ภาคเอกชนคนรู้จริงเข้ามาพัฒนาในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก การนำร่องใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรักษาพยาบาลในโครงการสามสิบบาทรักษาได้ทุกที่ การรับมือกับวิกฤตอย่างทันท่วงทีช่วยคนไทยให้กลับบ้านในสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลาง การกลับไปเจริญสัมพันธไมตรีกับการทูตกับนานาประเทศ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะเวลาเพียงสองเดือนเท่านั้นค่ะก็สามารถสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศของเราอย่างมากมายและดิฉันมั่นใจค่ะว่าสี่ปีต่อจากนี้ก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นให้กับประเทศของเราอย่างแน่นอนค่ะพรรคเพื่อไทยจะยังคงสานต่อภารกิจสำคัญคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทางด้านความเป็นอยู่สิทธิเสรีภาพอย่างที่เราทำมาต่อเนื่องตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีด้วยรากฐานที่มั่นคงและแข็งแรง เรามีวันนี้ได้เพราะผู้ใหญ่ในพรรคของเราค่ะที่ช่วยกันรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้ต้นนี้แข็งแรงและมีรากฐานที่มั่นคงตัวดิฉันเองมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นมองได้ไกลขึ้นก็เพราะผู้ใหญ่ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างไว้ค่ะจากนี้ไปดิฉันอยากให้พรรคเพื่อไทยเป็นมากกว่าพรรคที่ให้โอกาสแต่สามารถขจัดความเสี่ยงในชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ด้วยเพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้ปลดล็อกศักยภาพของเขาได้เต็มที่มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกันค่ะ เราจะไม่ทิ้ง ดี เอ็น เอ เดิมของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือการทำนโยบายที่เราสัญญาไว้กับประชาชนให้เป็นจริงได้ เราจะทำความฝันให้เป็นความจริง เราจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เราจะลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ดี เอ็น เอ นี้จะยังคงอยู่กับพรรคเพื่อไทยต่อไปและพัฒนาตามยุคตามสมัยค่ะ จะมีสี่ข้อหลักๆที่สำคัญที่ คณะทีมผู้บริหารทีมใหม่ จะต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคของเราอย่างชัดเจนค่ะ หนึ่งเลยคือเราจะทำ Digital Transformation อย่างเต็มรูปแบบ นำข้อมูลทุกอย่างให้อยู่ในระบบดิจิทัลเพื่อที่ว่าไม่ว่าคณะเข้ามาทำงานอย่างไรก็จะได้มีการต่อยอดและพัฒนาได้อย่างง่ายขึ้นข้อมูลสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ สอง เราจะสร้างองค์กรแนวราบเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของทุกๆคนค่ะ ทำให้พรรคได้เกิดประสบการณ์มีการกระบวนการการตัดสินใจที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพื่อพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น สาม เราจะทำให้องค์กรพรรคเพื่อไทยของเราเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization ที่จะมีศูนย์ข้อมูลศูนย์วิจัยเพื่อที่จะทำการพัฒนานโยบายของเราไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อที่จะปรับใช้กับตามยุคสมัยให้ทันท่วงทีและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างเท่าทันค่ะ เราจะมีการฝึกอบรมศักยภาพไม่ว่าจะเป็นยุวสมาชิกหรือสมาชิกทั่วไปแบ่งพื้นที่ให้คนทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นใหม่ได้สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแชร์ไอเดียซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนาและเพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ และข้อสุดท้ายนี้เป็นข้อที่สำคัญค่ะ เราจะสร้างเครือข่ายครอบครัวเพื่อไทยให้แข็งแรงและมีในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อที่เราจะได้รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนที่สะท้อนมาของตัวเองและของครอบครัวได้อย่างชัดเจนให้มาถึงพรรคเพื่อไทยได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่ดิฉันเองจะบอกกับตัวเองแล้วก็ทุกๆท่านของของเราของพรรคเรานะคะ ว่าเรา ตายังคงดูดาว เท้ายังคงติดดิน ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคง เพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจ คือประชาชนค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ